สบคของกระทรวงนะแต่ละกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขเขาจะมีสบคย่อยของเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็ ออกแถลงข่าวนะครับโดยอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับคือเขาก็จะพูดถึงการคาดการณ์หลังจากที่ให้ประชาชนเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์กลับมาแล้วจะตัวเลขขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะครับก็อย่าไปตกใจนะเพราะว่าอยู่ในความคาดการณ์ไว้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ที่ว่านั้นนะฮะ
ค่ะ ทีนี้ในสถานการณ์ของสงกรานต์แล้วก็มีตัวเลขของผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มเสี่ยงยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเยอะ
ครับ
แล้วเรื่องของการที่ผู้สูงอายุไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย ในมุมมองของทางการแพทย์เขาก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าเป็นห่วง
อืม
แต่ผู้สูงอายุ คือท่านก็ ท่านก็อาจจะมีความกังวลส่วนตัวของท่านใช่ไหมคะว่าท่านกังวลเรื่องของผลข้างเคียง
ครับ
หรือท่านคิดว่าไม่เอาพอแล้วสองเข็มก็พอ
ฮะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์เลยบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบดูเนี่ยผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับวัคซีนไม่ว่าจะไม่ได้รับเลย หรือว่ารับแค่สองเข็มและยังไม่ได้รับเข็มกระตุ้น ซึ่งมันไม่พอกับการไปสู้กับโอมิครอนเนี่ยนะคะ
ครับ
สาเหตุสำคัญเนี่ยมาจากการเรื่องผู้สูงอายุเนี่ยกลัวผลข้างเคียงสองคือเดินทางไปรับวัคซีนลำบาก
อืม
แล้วก็สามลังเลในการจะฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ดังนั้นช่วงสงกรานต์คุณหมอก็เลยขอความร่วมมือค่ะ ญาติญาติลูกหลานเมื่อท่านเดินทางกลับบ้านไปในช่วงสงกรานต์แล้ว ขอให้ถือโอกาสนี้ พาญาติผู้ใหญ่ในบ้านไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขจะมีการกระจายวัคซีนทั้งไฟเซอร์แล้วก็แอสตราเซเนกาไปถึงรพสตเพื่อให้ใกล้บ้านที่สุดนะคะ จะได้ไม่มีอุปสรรคในการเดินทาง
ครับ
จะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลใหญ่รพสตเนี่ยมันมีอยู่ในทุกทุกชุมชนทุกตำบลอยู่แล้วเนี่ยนะคะ โดยวัคซีนไฟเซอร์สามล้านโดสเป็นรุ่นฝาสีเทา ซึ่งเหมาะกับการนำไปฉีดที่รพสตเพราะว่าไม่จำเป็นต้องผสมน้ำเกลือก่อนฉีดนะคะ แล้วก็สามารถจะเก็บได้ในอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียสได้นานขึ้นจาก สี่ สัปดาห์ก็เป็น แปดถึงสิบ สัปดาห์ ซึ่งการฉีดเข็มกระตุ้นเพิ่มเติมขึ้นแบบนี้จะช่วยลดการติดเชื้อและการเสียชีวิตได้มากขึ้นค่ะ
เห็นไหมครับว่าไอ้การทำงานตรงนี้เนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยเขาปรับกลยุทธ์ปรับแผนตลอดเวลาเลย
ค่ะค่ะ
นะ หนึ่งเนี่ยโอเคกระจายวัคซีนไปที่รพสต แล้วเป็นวัคซีนที่เหมาะกับการใช้ที่รพสตไม่ยุ่งยาก
อืมอืมอืม
นะ เพราะจะไปบอกว่า คือผู้การล้มเหลวคือพูดลงกว้างๆก็พูดได้หมดอะล้มเหลวยังไงอะแจกแจงมาสินะแล้วอย่าลืมว่าไอ้การที่คนเฒ่าคนแก่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำนวนไม่น้อยเลยไม่กล้าไปฉีดวัคซีนเนี่ย ส่วนหนึ่งเกิดมาจากการด้อยค่าวัคซีนก่อนหน้านี้
อืม
ที่ไม่รู้ว่าใครต่อใครมีส่วนร่วมกันจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยนะอ่าก็คุณก็รับไปแล้วกันว่าเขาเสียชีวิตเพราะไม่กล้าไปฉีดวัคซีน นี่เป็นบาปเป็นกรรมติดตัวคุณไปตลอด
อืม
นะนี่พูดแบบ สังคมตะวันออกเลยพูดเรื่องบาปเรื่องกรรมเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
บางทีพวกนี้กฎหมายไม่กลัว
ค่ะ
นะเออเนี่ยนะอ่ะ
ค่ะ